พอน้องเกิดมา โลกของพี่เดียวก็เปลี่ยนไป พี่เดียวคอยดูแลน้อง เพราะว่าน้องทำให้พี่เดียวยิ้มได้เสมอ จากน้องหมาจรโดนรถชนจนเสียขาไปหนึ่งข้าง เมื่อพี่เดียวได้เข้ามาอยู่ในบ้าน จนกระทั่งพี่เดียวมีน้องชาย พี่เดียวก็เริ่มรู้ว่าจากนี้ไปชีวิตพี่เดียวมีจุดมุ่งหมาย นั่นก็คือการดูแลน้องชายของเขานั่นเอง วันเวลาผ่านไปจนน้องได้โตขึ้น น้องก็เป็นฝ่ายมาดูแลพี่บ้าง ความรักความผูกพันของพวกเขา เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นรักแท้ น้องหมารักเราโดยไม่มีเงื่อนไข และจะรักซื่อสัตย์ตลอดไป ตราบจนสิ้นลมหายใจของเขานั่นเอง ตอนนี้น้องเริ่มโตขึ้นมากแล้ว น้องไปโรงเรียนทุกวันเลย พี่เดียวก็คอยไปส่งน้องด้วยความรักและห่วงใย แต่ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม พี่เดียวดูมีความสุขมากๆเลย ที่จะได้อยู่กับน้องทั้งวัน มีน้องมาคอยอยู่ใกล้ๆเป็นเพื่อนพี่เดียว พี่เดียวมีความสุขที่สุดเลยค่ะ
Do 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 do.